สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงภัทรวดีคำนึง เป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านห้วยมะระ พวกเราขอขอบคุณ อาจารย์ ผ่องพรรณที่มาเลี้ยงอาหารพวกเราในวันนี้ พวกเราไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากให้คำมั่นสัญญาว่า พวกเราจะเป็นเด็กดีของสังคมและตั้งใจเรียน และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขค่ะ และ และพวกเราขอให้ อาจารย์ผ่องพรรณ ขอขอให้มีความสุข คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นค่ะ
จ้า น่ารักจ้ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวดมนต์ก่อนที่รัก แต่มันก็ลืมอยู่เรื่อยเลยอะ ก็ลืมอย่างเดียว
สงสารคนอื่นที่ไม่มีกิน พุทธบุตรรับประทานอาหาร โดยมีกติกาว่า ไม่ยังไม่ถูกไม่เหลือ ขอบคุณค่ะคุณครู